สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ค่ะ มาดูเครื่องหมายกันนะคะ มากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนสองหลักค่ะ ข้อสำคัญนะคะเด็กๆให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบก่อน ถ้าค่าของเลขโดดในหลักสิบเท่ากัน จึงเปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักหน่วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ตัวอย่างค่ะมาช่วยคุณนับมัดดินสอนะคะ หนึ่งมัดมีค่าหนึ่งสิบ หนึ่งแท่งมีค่าหนึ่งหน่วยค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ดังนั้นภาพนี้ก็คือจำนวน สามสิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ช่วยคุณนับนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย จำนวนนี้คือ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ดูหลักสิบกันก่อนนะคะ หลักสิบ ก็คือ สามสิบ กับ สองสิบ สามสิบ มากกว่า สองสิบ ค่ะ ดังนั้นนะคะ สามสิบสี่ มากกว่า ยี่สิบสี่ ค่ะ แสดงว่า สามสิบสี่ มากกว่า ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ จำนวน ยี่สิบสาม นะคะ กับจำนวน สี่สิบเอ็ด ค่ะ ดูหลักสิบกันก่อนเลยนะคะ หลักสิบ สองสิบ กับ สี่สิบ ค่ะ สองสิบ น้อยกว่า สี่สิบ ค่ะ ดังนั้น ยี่สิบสาม น้อยกว่า สี่สิบเอ็ด ค่ะ แสดงว่า ยี่สิบสาม น้อยกว่า สี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ จำนวน ห้าสิบสาม ค่ะ เปรียบเทียบกับจำนวน ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ดูหลักสิบก่อนนะคะ หลักสิบคือ ห้าสิบ กับ ห้าสิบ ค่ะ ห้าสิบ เท่ากับ ห้าสิบ นะคะ และเราดูหลักหน่วยต่อเลยนะคะ เพราะว่าหลักสิบเราเท่ากันค่ะ หลักหน่วยคือ สามหน่วยกับ หนึ่งหน่วยค่ะ สามหน่วยจะต้องมากหรือน้อยคะ มากกว่า หนึ่งหน่วยแน่นอนค่ะ ห้าสิบสาม มากกว่า ห้าสิบเอ็ด ค่ะ แสดงว่า ห้าสิบสาม มากกว่า ห้าสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ จำนวน สามสิบสี่ กับจำนวน สามสิบสี่ ค่ะ ดูหลักสิบกันก่อนนะคะ หลักสิบ สามสิบ กับ สามสิบ ทำไมคะ มันเท่ากันใช่ไหมคะ แสดงว่า สามสิบ เท่ากับ สามสิบ ค่ะ เมื่อหลักสิบเท่ากัน เรามาดูหลักหน่วยเก่งมากๆเลยค่ะ หลักหน่วยก็คือ สี่หน่วยกับ สี่หน่วย ดังนั้น สี่หน่วยเท่ากับ สี่หน่วยค่ะ สามสิบสี่ เท่ากับ สามสิบสี่ แสดงว่า สามสิบสี่ เท่ากับ สามสิบสี่ ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ไม่มีภาพกันบ้างนะคะ มีแต่จำนวน มาเริ่มกันเลยค่ะ จำนวน สามสิบเจ็ด กับจำนวน ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ดูหลักสิบกันก่อนเลยนะคะ สามสิบ มากกว่า สองสิบ แสดงว่า จำนวน สามสิบเจ็ด มากกว่าจำนวน ยี่สิบเจ็ด ค่ะ หรือ จำนวน ยี่สิบเจ็ด น้อยกว่าจำนวน สามสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะเด็กๆคุณครูมีแบบฝึกให้เด็กฝึกทำค่ะ เขียนเครื่องหมายมากกว่า หรือเครื่องหมายน้อยกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับลงในช่องว่างถูกต้องค่ะ จำนวน สามสิบเจ็ด กับจำนวน ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ดูหลักสิบก่อนนะคะ หลักสิบ สามสิบ กับ สองสิบ ค่ะ สามสิบ มากกว่า สองสิบ ดังนั้นจำนวน สามสิบเจ็ด มากกว่าจำนวน ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ข้อต่อมา จำนวน หกสิบเอ็ด กับจำนวน หกสิบเก้า ค่ะ ดูหลักสิบนะคะ หลักสิบ หกสิบ เท่ากับ หกสิบ นั้น เราจึงดูหลักหน่วยต่อเลยนะคะ หลักหน่วย หนึ่งหน่วย น้อยกว่า เก้า หน่วยค่ะ ดังนั้น หกสิบเอ็ด น้อยกว่า หกสิบเก้า นั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ จำนวน แปดสิบสี่ กับจำนวน เก้าสิบ ค่ะ ดูหลักสิบก่อนนะคะ แปดสิบ น้อยกว่า เก้าสิบ ดังนั้น แปดสิบสี่ น้อยกว่า เก้าสิบ ค่ะ ข้อต่อมา จำนวน เจ็ดสิบสาม กับจำนวน หกสิบเอ็ด ค่ะ ดูหลักสิบก่อนนะคะ เจ็ดสิบ มากกว่า หกสิบ ดังนั้น เจ็ดสิบสาม มากกว่า หกสิบเอ็ด ค่ะ เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นใช่ไหมคะ ข้อต่อมากันเลยค่ะ จำนวนสามสิบเจ็ด กับจำนวนสามสิบเจ็ดค่ะ ดูหลักสิบนะคะ สามสิบเท่ากับสามสิบ ในเมื่อหลักสิบเท่ากัน เรามาดูหลักหน่วยค่ะ เจ็ดหน่วยเท่ากับเจ็ดหน่วย ดังนั้นจำนวนสามสิบเจ็ดจึงเท่ากับจำนวนสามสิบเจ็ดค่ะ ข้อต่อมาค่ะ จำนวนสี่สิบหก กับจำนวนหกสิบห้าค่ะ ดูหลักสิบกันก่อนเลยนะคะ สี่สิบ น้อยกว่าหกสิบ ดังนั้นจำนวนสี่สิบหกจึงน้อยกว่าจำนวนหกสิบห้านั่นเองค่ะ คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะกับการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวน ข้อสำคัญก็คือดูหลักสิบก่อน ถ้าหลักสิบเท่ากัน ก็ดูหลักหน่วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย